โอมชานติ วันนี้วันที่สามสิบเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบห้าเราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องคงอยู่อย่างเรียบง่ายมากๆ เมื่อลูกสวมใส่ เสื้อผ้าแฟชั่นที่ราคาแพงๆ สำนึกล่างก็จะเข้ามา คำถามในประเด็นใด ลูกๆบางคนเริ่มขี้เกียจ ถ้าพวกเขานั้นไม่ได้มีสถานะที่สูงอยู่ในโชคของเขา คำตอบบาบาพูดว่าลูกๆ เพื่อที่จะปรับปรุงตัวลูกเอง ให้เก็บชาร์ตของลูก มีประโยชน์อย่างมากมายในการเก็บชาร์ต การจดจำของลูก ให้เก็บสมุดโน้ตไว้กับลูกอยู่เสมอ ตรวจสอบว่าลูกนั้นอยู่ในการจดจำของพ่อได้นานเท่าไหร่ ทะเบียนของลูกนั้นจะเป็นเช่นไร อุปนิสัยของลูกสูงส่งไหม ลูกนั้นอยู่ในการจดจำของพ่อในขณะที่ทำทุกสิ่งไหม เมื่อลูกนั้นมีการจดจำเท่านั้น ที่สนิมของลูกนั้นสามารถถูกขจัดออกไปได้ และโชคของลูกก็สามารถที่จะได้รับการยกระดับ สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้รักษาเป้าหมายและจุดหมายของลูกไว้ตลอดเวลาในสติปัญญาของลูก ให้เก็บรูปภาพของลักษมีและนารายณ์ไว้กับลูก อยู่อย่างมีความสุขที่รู้ว่าลูกกำลังศึกษาเพื่อที่จะมาเป็นเหมือนกับพวกเขา เราเดี๋ยวนี้เป็นนักเรียนของพระเจ้า จุดที่สองจงให้ ฟางเก่าๆและข้าวหนึ่งหยิบมือของลูกและรับปราสาทในการตอบแทน ให้ทำตามพ่อบรามาแล้วจงมาเป็นพ่อค้าอัญมณี อันไม่เสื่อมสลายของความรู้นี้ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นนายผู้ประทานของการค้ำจุนกับทุกๆคน โดยการอยู่อย่างเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะบนพื้นฐานของศรัทธา เพราะลูกๆผู้ที่สติปัญญามีศรัทธาเป็นผู้ชนะ พวกเขานั้นไล่ลำอยู่ในความสุขตลอดเวลา พวกเขาไม่ได้พูดถึงชัยชนะของพวกเขา แต่มาเป็นผู้ชนะ พวกเขานั้นเพิ่มความกล้าหาญให้กับคนอื่นๆ พวกเขานั้นไม่ได้พยายามที่จะทำใครนั้นให้ดูเล็กลง แต่พวกเขานั้นจะมาเป็นนายผู้ประทานของการค้ำจุน เป็นเหมือนกับพ่อนั่นก็คือพวกเขาจะยกระดับคนอื่นๆ เมื่อเมื่อพวกเขานั้นล้มลง พวกเขานั้นจะอยู่ห่างไกลจากความไร้สาระต่างๆ การอยู่ห่างไกลจากความไร้สาระคือการมาเป็นผู้ชนะ ลูกๆที่ชนะเช่นนั้นจะมาเป็นนายผู้ประทานของการค้ำจุนให้กับทุกๆคนได้ คติพจน์ผู้ที่รับใช้ ด้วยสภาพ ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนและสภาพที่เป็นอิสระจากบาปเท่านั้นจะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้ อัตถะโอมชานติ